ฉันง่วงจัง
เฮ้ยมาเรียนรู้การเตรียมพร้อมในตอนเช้ากัน <laughs> นี่คือวิธีที่เราแปรงฟัน เราแปรงฟัน เราแปรงฟัน นี่คือวิธีที่เราแปรงฟันในตอนเช้าตรู่อย่างตอนนี้
แปรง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  แบบนี้ สนุกจัง นี่คือวิธีล้างหน้าของเรา หน้าของเรา หน้าของเรา นี่คือวิธีล้างหน้าของเราในตอนเช้าตรู่อย่างตอนนี้ ล้าง
ล้าง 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 ล้างล้าง
ล้าง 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 ทำแบบนี้ชอบจัง
ดูฉันสิฉันล้างหน้าอยู่
ฉันด้วย
นี่คือวิธีการแต่งตัว การแต่งตัว การแต่งตัว นี่คือวิธีการแต่งตัวในตอนเช้าตรู่อย่างตอนนี้
แต่งตัว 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 แต่งแต่งตัว โอ้ฉันน่ารักจัง อย่าลืมรองเท้านะ นี่คือวิธีห่อข้าวของเรา ข้าวกลางวัน ข้าวกลางวัน นี่คือวิธีห่อข้าวของเราในตอนเช้าตรู่อย่างตอนนี้ เรา มา ห่อ ข้าว เรา มา ห่อข้าวกัน
ตามมาเลย
นี่ข้าวฉัน
นี่คือวิธีการไปโรงเรียน ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน
มาแล้วจ้า
นี่คือวิธีการไปโรงเรียนในตอนเช้าตรู่อย่างตอนนี้
โรงเรียน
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 ไปโรงเรียนอีกแล้วนี่คือวิธีการไปโรงเรียน ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน นี่คือวิธีการไปโรงเรียนในตอนเช้าตรู่อย่างตอนนี้
โรงเรียน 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 โรงเรียนสนุกจัง รักเลย ฉันด้วย
เรียน
อร่อย
ทุกๆคนพร้อมปิกนิกหรือยังจ๊ะ
เย้
โอ้ว้าวไปปิกนิก
เย้ผลไม้มีเพียบเลย ดูสิฉันขอลูกพีชองุ่นด้วย พวกเธอดูที่กล้วยพวกนั้นสิ น่ากิ ฉันรักผลไม้ แอปเปิลกับแพร์ เธอจะชอบอันไหน
แอปเปิ้ล
ฉันชอบเบอร์รี่ได้กัดคำเล็กๆไง
เชอรี่องุ่น
Oh yeah.
อะโวคาโดลูกปาล์ม แตงไทยมาเดือ ไม่เบื่อเลยชอบทุกอย่าง
เอาเลย ไม่ได้ชอบอะไรพิเศษเพราะว่าทุกลูกน่ารักน่ากินเหมือนฉันแค่เลือกกล้วยน้ำว้าจากผลไม้ทุกลูก เฮ้ยเย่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 
มาเต้นผลไม้กัน
เธอเต้นท่ากล้วยนะ ลูกพีชน่ากินน่ากินเหมือนกับลิ้นจี่และพลัม มะม่วงกีวีอยู่ข้างในท้องในท้องทอง
ส้มเขียวหวานมะพร้าวอ่อนส้มเช้งมะเขือเทศทำให้ชีวิตดีเพื่อเจ้าหัวมันฝรั่งจิ๋ว
ไม่ได้ชอบอะไรพิเศษ
เพราะว่าทุกลูกน่ารักน่ากิน
เหมือนฉันแค่เลือกกล้วยน้ำว้า
จากผลไม้ทุกลูก
อยากกินองุ่น
โอ้รอแป๊บนะจ๊ะ
เฮ้ยยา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  เชอรี่
อาริบาอาริบา
ผลไม้กินแล้วดีใช่เลยและรสชาติยังอร่อยจริงๆเราเรียกมันขนมธรรมชาติแต่ก็มีประโยชน์กับเธอ ไม่ได้ชอบอะไรพิเศษเพราะว่าทุกลูกน่ารักน่ากินเหมือนฉันแค่เลือกกล้วยน้ำว้าจากผลไม้ทุกลูก ไม่ได้ชอบอะไรพิเศษเพราะว่าทุกลูกน่ารักน่ากินเหมือนฉันแค่เลือกกล้วยน้ำว้าจากผลไม้ทุกลูก
ฉันเลือกกล้วยน้ำว้า
แตงโม
สับปะรด
แล้วถ้าเป็นฝรั่งล่ะ ผลไม้นี้เยี่ยมจริงๆน่ากิน อร่อย
ไปที่ฟาร์มกันดูซิมื้อเย็นนี้จะกินอะไร
เย้ ไปกันหิวจังเลยไปเถอะไปหาผักกันมีสีเขียวและเหลืองบางทีสีแดงสีม่วงและน้ำตาลสีส้มบางก็มี มีพริกสดที่เผ็ดเผ็ดไม่มากก็น้อย ผักมีคุณค่า น่าลองนะ
เฮ้ย ดูนั่นทุกคน
ใครอะ
นี่คือคุณถั่วเขียวเองทักทายพักคณะ
สวัสดีค่ะนะ
สวัสดี ส่วนนี้ก็หัวไชเท้าจิ๋วอยู่ในสวนผักของฉัน
โอ้สวัสดี มีพริกหยวกสดสีเขียวกรอบกรอบมาเขือสีม่วงทั้งตัว
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
ส่วนนี้มะเขือเทศสีแดงโตโต
ฮะมะเขือเทศเหรอ นั่นผลละไม้
มีสีเขียวและเหลืองบางทีสีแดง สีม่วงและน้ำตาล สีส้มบางก็มี มีพริกสดที่เผ็ดเผ็ดไม่มากก็น้อย ผักมีคุณค่า น่าลองนะ
น่าลอง
เราคือถั่วตัวติดกันเราเท่เหมือนแตงกวาแค่มันฝรั่งไม่เอาหรอกย่าใช่เลย ย่าแจ๋ว
เราคือถั่วคึกคักเรื่องปลูกผักเรื่องง่ายแต่มะเขือเทศเราไม่เอา ก็นั่นผลไม้
โถ่เอ้ยหนูซื่อบื้อ
ฉันคือฟักทองลูกกลมโตโตฉันทำพายอร่อยได้
ไข่ฟักทอง
ของชอบเลย
ฉันเป็นหัวหอมใหญ่ ไม่ตั้งใจทำเธอร้องไห้
หัวฉันเป็นหัวแครอทและนี่ก็หัวกะหล่ำ
สวัสดี ฉันคือข้าวโพดเหลืองในสั่ง กินคู่ขนมปัง อร่อย
มีสีเขียวและเหลืองบางทีสีแดง สีม่วงและน้ำตาล สีส้มบางก็มี มีพริกสดที่เผ็ดเผ็ดไม่มากก็น้อย ผักมีคุณค่า น่าลองนะ ผักมีคุณค่า น่าลองนะ น่าลอง เอ้า ฉันซุ่มซ่ามจัง หาเด็กน้อยตัวจิ๋ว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 กระโดดอยู่บนเตียง คนหนึ่งหัวกระแทกตกเตียง คุณแม่โทรเรียกคุณหมอแล้วคุณหมอพูดเพียง พอแล้วเด็กๆอย่ากระโดดบนเตียง สีเด็กน้อยตัวจิ๋วสีเด็กน้อยตัวจิ๋ว
สีเด็กน้อยตัวจิ๋วสีเด็กน้อยตัวจิ๋ว
สีเด็กน้อยตัวจิ๋วกระโดดอยู่บนเตียง คนหนึ่งหัวกระแทกตกเตียง คุณแม่โทรเรียกคุณหมอแล้วคุณหม อพูดเพียง พอแล้วเด็กๆอย่ากระโดดบนเตียงสามเด็กน้อยตัวจิ๋ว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  สามเด็กน้อยตัวจิ๋วกระโดดอยู่บนเตียง คนหนึ่งหัวกระแทกตกเตียง คุณแม่โทรเรียกคุณหมอแล้วคุณหมอพูดเพียง พอแล้วเด็กๆอย่ากระโดดบนเตียงสองเด็กน้อยตัวจิ๋ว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  สองเด็กน้อยตัวจิ๋วกระโดดอยู่บนเตียง คนหนึ่งหัวกระแทกตกเตียง คุณแม่โทรเรียกคุณหมอแล้วคุณหมอพูดเพียง พอแล้วเด็กๆอย่ากระโดดบนเตียงหนึ่งเด็กน้อยตัวจิ๋ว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 
เหลือผมคนเดียวแล้ว
หนึ่งเด็กน้อยตัวจิ๋วกระโดดอยู่บนเตียง เขาพาดหัวกระแทกตกเตียง คุณแม่โทรเรียกคุณหมอและคุณหมอพูดเพียง พอแล้วเด็กๆอย่ากระโดดบนเตียง
ห้าเด็กน้อยตัวจิ๋ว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 
อุ้ย เอ้าใครทำเสียงอะไร
ไม่ใช่ฉันนะ
ฉันเปล่านะ เราทุกคนตกเตียง
ฉันทำตัวเองเจ็บ